ข้าพเจ้าประสงค์จะกล่าวว่าการตั้งโรงเรียนฝึกหัดครูสมาธิขึ้นที่วัดธรรมมงคลนครธรรมเริ่มสอนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยพระราชธรรมเจติยาจารย์ หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร เป็นผู้สอนแต่ผู้เดียวโดยตลอด นักศึกษาครูสมาธิมีความสนใจเป็นพิเศษ ได้ผลเป็นที่น่าพอใจ ในปรากฏการณ์ครั้งนี้กล่าวได้ว่าเป็นปรากฏการณ์เป็นครั้งแรกและครั้งสำคัญของศตวรรษนี้ ตั้งความหวังไว้ว่าจะผลิตนักศึกษาครูสมาธิให้ได้นับด้วยแสน ด้วยล้านคน เพื่อนำสมาธิสู่ความสุขแก่ชาวโลก ข้อความข้างต้นนี้ เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร บันทึกไว้เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ นับเป็นการประกาศปฏิญญานำพาความสุขแก่ชาวโลกอย่างมั่นคง ภายใต้การดำเนินงานของสถาบันพลังจิตตานุภาพ นับจากวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งเป็นวันที่เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร เริ่มทำการเรียนการสอนหลักสูตรครูสมาธิรุ่นที่หนึ่ง ปฐโมพยัคฆ์เป็นวันแรก นับแต่นั้นจึงถือเอาวันนี้เป็นวันก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ จวบจนวันนี้ สถาบันพลังจิตตานุภาพ มีอายุ ยี่สิบแปด ปีบริบูรณ์ ตลอด ยี่สิบแปด ปีที่ผ่านมา ท่านได้สร้างหลักสูตรครูสมาธิมากมาย นับได้ สี่สิบ กว่าหลักสูตร ครอบคลุมทุกช่วงอายุ ทุกกลุ่มคน เพื่อหวังว่าโลกจะสงบสุขด้วยสมาธิ และเมื่อสอนรุ่นแรกสำเร็จลงแล้ว วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ ท่านได้มีบันทึกอีกว่า บัดนี้โรงเรียนสมาธิได้เปลี่ยนชื่อเป็นวิทยาลัยครูสมาธิ การดำเนินงานสอนมาตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึงวันนี้ได้ถึงเทอมที่ สาม แล้ว คาดว่าจะจบประมาณวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตามความรู้สึก นักศึกษาครูสมาธิตั้งใจเรียนกันทุกๆคน และได้ความรู้อย่างคุ้มค่าที่สุด เราคาดว่ารุ่นแรกนี้จะมีคุณภาพเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกของโลกแห่งพระพุทธศาสนา เราคาดหวังอย่างยิ่ง แน่ใจว่าอนาคตวิทยาลัยครูสมาธินี้จะต้องขยายไปทั่วโลก แม้ความหวังและเจตนาของพระอาจารย์หลวงพ่อจะบรรลุมานานแล้ว สถาบันพลังจิตตานุภาพได้ขยายไปทั่วโลกดังท่านหวัง เพื่อนำหลักการของสมาธิไปสู่มวลชนเกิดขึ้นนานแล้ว ตั้งแต่ท่านยังคงธาตุขันธ์ถึงวันนี้ในวันที่สถาบันพลังจิตตานุภาพมีอายุยี่สิบแปดปี
สมาธิเมื่อได้รับการฝึกฝนแล้วนั้น จะสร้างพลังจิตนี้ ให้สูงขึ้นขึ้น
พระอาจารย์หลวงพ่อมรณะดับขันธ์ไปแล้ว
ผู้ที่ ไม่ได้ ทำสมาธินั้น
แต่หลักการและเจตนาท่านยังคงได้รับการสานต่อจากรุ่นสู่รุ่นอย่างเข้มแข็งและจะก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงเพื่อความสถาพรของสถาบันพลังจิตตานุภาพต่อไปขอวันมงคลนี้โปรดเป็นวันที่ได้ระลึกถึงคุณูปการอันยิ่งใหญ่
ก็ไม่มีการสร้างพลัง มีแต่ใช้ ความนึกความคิด พร้อมไปด้วย อาสวะกิเลส มีอ
ความเสียสละ ความทุ่มเท ด้วยฉันทะ วิริยะของเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ผู้ซึ่งเป็นพระอาจารย์ที่เป็นที่รักของเราท่านทั้งหลาย และขอให้เราท่านผู้เป็นลูกศิษย์ได้ปฏิบัติบูชาตามแนวทางของท่านตลอดไปเทอญบันทึกเสียงอ่านโดยสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขาหนึ่งร้อยเจ็ดวัดนพวงศารามจังหวัด Pattani ขออนุโมทนาบุญกับผู้ที่มีส่วนร่วมในสาระแห่งธรรมนี้